สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีในการโอนเหรียญ kubcoin นะครับผมจาก Bitkub Exchange นะครับหรือว่าจาก Bitkub Next เนี่ยนะฮะไปที่ Exchange ตัวของ Poloniex นั่นเองนะครับหรือว่าเอาเป็นทำธุรกรรมตัวอื่นก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่โอนไปที่ Exchange Poloniex ก็ได้อาจจะเป็น Exchange อื่นก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้นทางของเราก็คือจะเป็นต้นทางที่ผมจะโอนจาก Bitkub Next นะครับแล้วก็ไปถึงปลายทางที่ผมจะสอนในวิดีโอนี้นะครับก็คือ Poloniex Exchange นั่นเองนะครับก็จะสอนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดเลยนั่นเองนะครับทีนี้สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมเลยถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปนี้แล้วก็จะทำตามนะครับสิ่งที่เราต้องมีเลยเนี่ย อันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือจะเป็น Metamask นะครับ Metamask ก็จะเป็นกระเป๋านะครับเป็นเว็บ Wallet นะครับที่เพื่อนๆต้องมีเลยนะครับอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับจะเป็น Exchange Poloniex นั่นเองนะครับก็ Poloniex นะครับอ่ะอันนี้ที่ผมเคยสอนแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถลองไปสมัครได้นะครับสามารถไปดูคลิปที่ผมสอนสมัครได้นะครับใช้มือถือสมัครประมาณห้านาทีนะครับยืนยันตัวตนไวมากเลยนะครับก็สามารถไปสมัครดูได้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ พูดเป็นแผนผังให้ทุกคนได้ฟังก่อนนะครับว่าขั้นตอนโดยภาพใหญ่เนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับคืออันที่หนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้ผมมีเหรียญเศษเหรียญใน Bitkub Next นะครับสิบครับนะครับซึ่งผมจะโอนไปพอดีนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราจะโอนเหรียญ kubcoin นะครับผมจาก Bitkub Next ตัวนี้ นะครับกลับไปที่ Exchange ก่อนนะครับกลับไปที่ Exchange ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะโอนเหรียญ Bitkub ใน Exchange ตัวนี้นะครับไปที่ Metamask ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็น Bitkub Chain นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปที่ผมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ สองสาม คลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมได้สอนวิธีในการเพิ่มนะครับ Bitkub Chain บน Metamask ไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เพิ่มตรงนี้นะครับไปดูก่อนนะครับไปเพิ่มก่อนแล้วก็ดูคลิปนี้เนี่ยจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนเพิ่มนะครับ โอเคนะครับโอนไปที่ Metamask เสร็จปุ๊บนะครับเราจะมา bridge นะครับหรือว่าไป เชื่อมนะครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นการ bridge Metamask นะครับ Network ระหว่าง Network Bitkub Chain กับ Ethereum Chain นะครับแล้วก็ทำการโอนโทเค็นครับเนี่ย ข้ามไปยังตัวของ Metamask ใน Chain Ethereum นั่นเองนะครับถ้าฟังตรงนี้งงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวทำขั้นตอนถัดไปเนี่ย จะถ้าเกิดว่าผมทำให้ดูเนี่ยจะเข้าใจเองนะครับเมื่อเรา bridge ข้าม chain แล้วเนี่ยนะครับ อ่าครับที่เรามีเนี่ยมันก็จะอยู่ใน chain ของ Ethereum นั่นเองนะครับเราสามารถโอนครับที่อยู่ใน chain Ethereum เนี่ยที่เป็น network ของ อี อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ย ไปที่ Poloniex ได้นะครับเพราะว่า Poloniex เนี่ยนะครับกระดานตัวนี้เนี่ยนะครับเขารองรับตัวของ อ่า Ethereum Chain นั่นเอง นะครับผมโอเคนะครับอันนี้เป็นแผนผังที่ผมให้ดูคร่าวๆนะครับอาจจะ งงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวทำตามขั้นตอนที่ผมจะสอนในคลิปนี้ละกันนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับคลิปนี้ผมจะทำผ่านในคอมนะครับก็สามารถทำตามได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครถนัดผ่านมือถือนะครับก็ทำได้นะครับขั้นตอนเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเมนูในหน้าจอเนี่ยมันอาจจะแปลกตากันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทำได้เหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มด้วยการที่ขั้นตอนแรกก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยต้นทางของผมที่ผมมีเหรียญ kub นะครับอยู่ในตัวของ bitkubnext dot com นะครับอยู่ที่ สิบ kub นั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มด้วยการ step ที่ หนึ่ง กันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนในการโอนเหรียญ kubcoin นะครับจาก Bitkub Next เนี่ยนะครับไปที่ Bitkub Exchange เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญ kubcoin อยู่ใน Bitkub Exchange อยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย เดี๋ยวผมจะมีshortcut ให้นะครับ สามารถข้ามขั้นตอนที่เราทำเองได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะโอนตัวของเหรียญ kubcoin นะครับจาก Bitkub Next นะครับกลับไปที่ Exchange ก่อนนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาเลือกเหรียญ kub ตัวนี้อ่ะกดเข้ามานะครับ แล้วก็กดที่ส่งนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับปลายทางที่เราจะส่งไปแล้วก็เลือกนะครับจะมี สอง ตัวนะฮะก็คือบัญชี Bitkub Next นะครับแล้วก็บัญชี Bitkub Exchange นะครับ อันนี้ผมจะส่งไปที่ Bitkub Exchange นะฮะก็กดที่ Bitkub Exchange ได้เลยอ่ะจากนั้นนะครับเขาจะมีให้เรากรอกข้อมูลนะครับ จะมี address แล้วก็จำนวนนะครับ ก็ผมไปที่ Bitkub Exchange ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ Asset ตัวนี้นะครับ เงินของฉัน โอเคนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Bitkub Coin นะครับพิมพ์ kub ก็ได้นะ Bitkub Coin นะครับ แล้วก็มากดที่ฝากเหรียญ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เลือก Network ก่อนนะครับ Network ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกเป็น Bitkub Chain นะครับ เพราะว่า Bitkub Next กับ Bitkub Exchange เนี่ยเขาอยู่ใน Chain เค เอ พี ยี่สิบ นะครับ ก็เลือกเป็น Bitkub Chain นะครับ แล้วก็กดที่สร้าง address ตัวนี้อ่ะเมื่อเราสร้างหรือว่า generate address เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมี address นะครับโชว์ขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น address ของผมนะครับอ่ะสามารถกดคัดลอกได้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ Bitkub Next นะครับ แล้วก็วาง address ที่เรา copy มาได้เลยอ่ะนะครับ แล้วก็จำนวนที่เราต้องการส่ง ตอนนี้ผมมีใน balance เท่าไหร่นะครับ มี สิบ ครับนะครับ ก็กรอกไปนะขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับนะครับ แล้วก็เขาบอกโอนฟรีได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิน หนึ่ง ครั้งเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมอันนี้ฟรีนะครับ ปลายทางที่ได้รับก็คือ สิบ ครับนั่นเองนะครับ ก็กดต่อไป แล้วก็ยืนยันการส่งนะครับ จะมีให้เช็คนะครับ จากต้นทางปลายทางนะครับ เท่าไหร่ก็กดยืนยันได้เลยนะครับ แล้วก็กรอก PIN ที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกรอก PIN เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะข้ามมาที่หน้านี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเขาเขียนว่า สิบ ครับนะครับ แล้วก็สถานะเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับ ถ้ายังไม่สำเร็จก็เขียนว่ากำลังดำเนินรายการประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกลับมาดูที่ Bitkub ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองกด refresh ดูนะฮะอ่ะนะครับ ก็ยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอทางระบบแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะมีdelay บ้างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมกลับมาที่ Bitkub Exchange นะครับ ตอนนี้เนี่ยยอด kubcoin นะครับก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สิบ ครับนะครับ อันนี้บอกก่อนว่ามันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ อันนี้ผมรอประมาณ ห้า นาทีเลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เงินเข้ามาแล้วนะครับ สามารถมาเช็คที่หน้า dashboard ได้ หรือว่ามาดูแจ้งเตือนก็ได้นะครับ มันก็จะเขียนว่าฝากสำเร็จจำนวน สิบ ครับนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรากรอกที่อยู่ถูกต้องนะครับ เลือก network ตัวนี้นะครับ เป็นอ่า Bitkub Chain ถูกต้องนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะ เพราะว่ามันเป็น chain เดียวกันนะครับ ไม่หายแน่นอนนะครับ ไม่หายแน่นอนอ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับ ตอนนี้เราโอนเหรียญจาก Bitkub Next เนี่ยกลับมาที่ Bitkub Exchange เรียบร้อยแล้วนะครับ step ที่ หนึ่ง ผ่านไปแล้วนะครับ step ที่สองนะครับ เราจะโอนจาก Bitkub Exchange เนี่ยนะครับ โอนไปที่ MetaMask นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ MetaMask ตรงนี้เนี่ยเราต้องเพิ่มนะครับเครือข่าย Bitkub Chain มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วสามารถไปดูได้นะครับหนึ่งนาทีนะครับ ไปดูได้เลยเพิ่มแป๊บเดียวนะครับ ก็เข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเจอกับใบหน้าประมาณนี้ โอเคนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะมาเลือกเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ Network นะครับ ผมจะเลือกเป็น Bitkub Mainnet ก่อนนะครับ Bitkub Chain Mainnet นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมาที่ Exchange นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นถอนเหรียญนะครับ ถอนเหรียญหรือว่าใครที่งงๆนะครับ มาที่เงินของฉันก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า kubcoin นะครับ แล้วกดที่ถอนเหรียญตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับอ่าก็จะมีคำเตือนต่างๆนะครับ ในเรื่องของเลือก Network ให้ตรงนะครับอ่าก็กดที่รับรู้คำเตือนแล้วกดที่ตกลงนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีที่อยู่นะครับเป็น kub address ที่เราต้องกรอกนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับต้นทางตอนนี้เนี่ยเป็น Bitkub Exchange นะครับ ปลายทางก็คือจะโอนไป MetaMask นะครับใน Bitkub Chain นะครับเราก็มาเลือกเป็น Bitkub Chain ก่อนนะครับ อันนี้ย้ำนะครับ เราต้องมาเลือกเป็น Bitkub Chain Mainnet ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราเลือก Binance เนี่ยไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเงินหายแน่นอนนะครับ มาเลือกเป็น Bitkub Chain Mainnet ก่อนนะครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้นะครับ Copy to Clipboard เนี่ยกดได้เลยนะครับ อ่าก็จะเป็น address ใน Bitkub Chain นั่นเองนะครับ Copy มา แล้วก็เอามาวางตัวนี้นะครับ เป็น address ของผู้รับนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือก Network เป็น Bitkub Chain นะครับ กดตรวจสอบแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยการส่งเนี่ยเขาจะบล็อกตัวของ Ethereum ไปเลย เพราะว่าเขาเขารู้ว่าเขาไม่รองรับอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีแค่อันเดียวให้เราเลือกก็คือเป็น Bitkub Chain นั่นเองนะครับ ก็เลือกเป็น Bitkub Chain นะ แล้วก็จำนวนเท่าไหร่กรอกไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะโอนไปหมดเลยนะครับ สิบ ครับนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมประมาณนี้นะครับก็ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ก็กดที่ถอนได้เลย แล้วก็กรอกข้อมูลตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกส่งอีเมลนะครับ ไปยืนยันนะครับ แล้วก็ไปเช็คอีเมล แล้วก็กดยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คงไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ยืนยันทุกขั้นตอนให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ skip ขั้นตอนนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่าต้องทำยังไงต่อบ้างนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ผมทำการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ มีการยืนยันอีเมลเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่ะเขาก็ขึ้นมาว่ามีรายการอัปเดตนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีเขาจะเริ่มส่งให้ผมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสถานะว่ากำลังประมวลผลนะครับ อันนี้ผมส่งไปที่ MetaMask นะครับ ที่ที่พูดกันเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้ามันส่งแล้วก็เข้าเนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้ โอเคนะฮะ ตอนนี้ transaction ไอ ดี นะครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็ ลองมาเช็คที่ Bitkub อ่า Bitkub Chain ใน MetaMask นะครับ ก็ยอดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็ยอดขึ้นมา เก้าจุดเก้าเก้า ที่ผมโอนไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ step ที่สามนะครับ ก็จะเป็นการ bridge นะครับ หรือว่าการโอนข้าม chain นั่นเองนะครับ ก็คือว่าเราจะ ตอนนี้เหรียญมันอยู่ใน Bitkub Chain Mainnet นะครับ เราจะเอาเหรียญครับตัวนี้เนี่ย โยกหรือว่าย้ายไปที่ตัวของ Ethereum Chain นั่นเองนะครับ ก็คือโอนเหรียญตัวนี้ข้าม chain นะครับ ซึ่งเราจะต้องมาทำผ่านเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Bitkub Chain Bridge นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลิงก์เว็บตัวนี้ที่ผมจะแปะไว้ที่ใต้ description ละกันนะเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาได้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรามาทำการ connect wallet ก่อนนะครับอ่ะ connect wallet กับ MetaMask นะครับอ่ามันจะขึ้นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กดที่ next นะครับ แล้วกดที่ connect ได้เลย โอเค จากนั้นเนี่ยมันก็จะ connect กับตัว เว็บตัวนี้ละนะครับ มันจะเขียนว่านี่นะครับ จะมีเลขกระเป๋าของเราอยู่ นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลือก from นะครับ from ก็คือจาก network อะไรนะครับ เราจะ bridge จาก network Bitkub เนี่ย นะครับไปเป็น Ethereum Network นั่นเอง นะครับ ตามแผนผังที่ผมขึ้นให้นะฮะ ก็คือผมจะโอนเหรียญ kub จาก Bitkub Chain นะครับ ไปเป็น Bitkub จากอ่าไปไปอยู่ใน Ethereum Network นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็ select your asset ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เหรียญ kub นะครับ เป็นเหรียญ kub นะครับ แล้วก็กรอกไปเลยนะครับว่าเราจะ bridge ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีใน balance เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เอาไปทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เก้าจุดเก้าเก้า จะมีค่า fee หนึ่งครับนะครับอ้อแพงมากนะครับ แพงมาก หนึ่ง ครับเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ ถือว่าแพงมากๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครโอนมาเท่านี้นะครับ ผมว่าไม่คุ้มนะครับ ต้องโอนไปเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปทำธุรกรรมจริงๆเนี่ยนะครับ ค่า fee หนึ่งครับนะครับ ราคาหนึ่งครับประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับ ค่า fee ถือว่าแพงมากนะครับ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการโอนข้าม chain แบบนี้แล้วกันนะครับ ที่สะดวกดีเนาะ ก็จะมีค่า fee สูงนิดนึงนะครับ ก็เราจะได้รับมาสุทธิอยู่ที่ แปดจุดเก้าเก้า ครับนะครับ ก็สามารถกดที่ bridge ได้เลย ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเจอปัญหานิดนึงนะครับ ก็คือว่ามันมันเก็บค่า fee ไปแล้วเนี่ยมันยังจะมีค่าตัวของแก๊สด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยต้องลด transaction ลงนะครับ หมายความว่าผมจะไม่สามารถส่งเต็ม max ได้แล้วนะครับ ผมจะต้องส่งแค่อาจจะเป็น เก้าจุดเก้าแปด นะครับ น่าน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดที่ เดี๋ยวรอเขาประมวลผลนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเก็บค่า fee ไปแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีค่าแก๊สในการโอนด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะต้องลดลงนิดนึงนะครับ เพื่อที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ใน MetaMask นะครับผม แล้วก็เอาไปเป็นค่าแก๊สนะครับ อันนี้ที่ผมกด reject ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นใหม่นะครับ เรามาเริ่มต้นใหม่ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยผมจะโอนไป max เลยใช่ไหมครับ ก็คือ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ แต่ทีเนี้ยมันเมื่อกี้ผมเจอปัญหาก็คือว่ามันมีค่าแก๊ส fee ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะลบไปหน่วยหนึ่งนะครับ จะเอาไปแค่ เก้าจุดเก้าแปด แล้วกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือที่ผมไม่ได้โอนมาเนี่ย จะให้มันอยู่ใน MetaMask เพื่อเอาไปเป็นค่าแก๊ส fee นั่นเองนะครับ โอเค กด bridge ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ อ่ะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยค่าแก๊ส fee พอแล้วนะครับ แล้วกดที่ confirm โอเคนะครับ อันนี้ก็รอ waiting นะครับ ประมาณ สิบสอง confirmation นะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าที่ผมมาสอนคลิปนี้เนี่ย ผมก็เอาข้อมูลหรือว่าวิธีการเนี่ยมาจากในในเพจของเขานั่นแหละนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาสอนไม่ละเอียดนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนมีปัญหาแบบผมอะนะครับ ก็เลยมาทำคลิปสอนแล้วกันนะครับ ก็เห็นไหมเวลาเราทำจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาเยอะกว่าที่คิดนะครับ ในค่า fee ที่เขาไม่ได้บอกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของค่าแก๊ส fee ด้วยนะครับ ก็จะต้องทิ้งไว้อีกหน่อยนึงนะครับ ที่เราจะต้องเจอนะครับ โอเค อันนี้ก็รอ confirmation นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองเปิด MetaMask มาดูเนี่ยนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่าใน Bitkub Chain Mainnet เนี่ย เหรียญ kub หายไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือเศษที่ผมทิ้งไว้นะครับ เอาไปเอาไว้เป็นค่าแก๊ส fee เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เราจะมารอที่ตัวของ Ethereum Mainnet เพราะว่าเรา bridge นะครับ หรือว่าโอนค่ามาที่ Ethereum Mainnet นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ระหว่างรอเนี่ยนะครับ เราจะต้องมาทำการ import token ก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราที่เหรียญ kub มันโชว์ขึ้นมาเนี่ย มันอยู่ใน Bitkub Chain นั่นเองนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยพอเรา switch มาเปลี่ยนเป็นที่ Ethereum Mainnet เนี่ยนะครับ เหรียญ kub นะครับ เราต้องทำการ list นะครับ หรือว่า import token ใหม่นะครับ ซึ่งตัวของ address เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว address ในการ import เหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้ description แล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมก็มาวางไว้ที่ Notepad แล้วนะครับ อ่ะ ก็ address ตัวนี้เลยนะครับ เป็น address เหรียญ kub ที่อยู่ใน Ethereum Mainnet นะครับ อันนี้ผมก็เอามาจากทางเว็บไซต์เขาแหละนะครับ copy มานะครับ แล้วก็มาที่ Ethereum Mainnet นะฮะ จากนั้นก็กดที่ import token นะครับ แล้วก็มากดที่ custom token ตัวนี้นะครับ ก็คือกำหนด token เองนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการวาง address นะครับ ที่ผมแปะไว้ที่ใต้ description ไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ย สัญลักษณ์นะครับก็จะเป็น kub นะครับ อันนี้คือมันจะขึ้นมาแบบ auto เลยนะครับ แล้วก็ token decimal นะครับ สิบแปด นะครับ ก็กดที่ add custom token ได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้เนี่ยนะครับน่าจะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผม add token เนี่ยมันขึ้นมาเรียบร้อยใน balance ว่ามี แปดจุดเก้าแปด ครับ แล้วก็ import token ได้เลย โอเคนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับในตัวของ Ethereum Mainnet นะครับ เหรียญ kub เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น แปดจุดเก้าแปด kub นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจริงๆเนี่ยขั้นตอนยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่า confirmation ในตัวของ ในการ bridge เนี่ยนะครับยังไม่ครบ สิบสอง นะครับอ่าแต่ Ethereum เขา confirm แล้วนะครับ แต่ว่าในใน Bitkub เนี่ยยังไม่ confirm นะครับ ยังไม่ครบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันครบก่อนละกันนะครับ รอธุรกรรมเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็step สุดท้ายหรือว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเมื่อเรา bridge เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการโอนนะครับ kubcoin ใน MetaMask เนี่ยนะครับโอนไปยังตัวของ Exchange อื่นที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นปลายทางที่ผมจะโอนไปตอนนี้ จะเป็น Exchange Poloniex นั่นเองนะครับ อาจจะเอาไปขายหรือว่าอาจจะเอาไปทำธุรกรรมอะไรต่อก็แล้วแต่นะครับ โอเค ระหว่างรอนะครับ ก็มาที่ Poloniex รอแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย เรามาที่ Wallet นะครับ Wallet โอเค จากนั้นนะครับเรามาหาเหรียญตัวนี้นะครับ kubcoin นะครับพิมพ์ไปเลยครับนะครับ นี่จะเห็นว่า มีตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็กดตัวนี้ได้นะครับ deposit ตัวนี้นะครับอ่า deposit ก็คือฝากเงินนะครับ จากนั้นฝั่งขวานี้นะครับ มันจะเขียนว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่นะครับ ก็คือไม่มีเลยไม่เคยฝากนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ในตัวของการรับเนี่ยเขารองรับแค่ อี อาร์ ซี ยี่สิบ เท่านั้น นะครับ อันนี้เราสามารถ copy address ตัวนี้นะครับ copy มานะครับ แล้วก็ ทำการเอามาวางที่ตรงนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอเขาเขา confirm เสร็จก่อนแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ วันนี้ขึ้น success เรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์หมดแล้วนะครับ ก็ปิดเลยแล้วกัน จากนั้นนะครับเรามาที่ MetaMask นะครับผมแล้วก็ อ่ะ มาที่ MetaMask แล้วก็มาที่ Ethereum Network นะครับ จากนั้นนะครับก็กดที่เหรียญครับตัวนี้นะฮะแล้วก็กดที่ send หรือว่าส่ง โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาถามว่าส่งไปที่ไหนนะครับ ซึ่งเราจะส่งมาที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ copy address ตัวนี้มานะครับ ซึ่งเป็น address ของ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ หรือว่าเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ เป็น Ethereum นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราเลือกเป็น Ethereum Mainnet ละ แล้วกดที่ตัวนี้กดที่ส่งนะครับ แล้วก็ copy มาตรงนี้นะครับ copy ตัวนี้มาแล้วก็มาวางได้เลย อ่ะ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ อ่าโอเค ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมจะโอนมาที่ Poloniex นะครับ ซึ่งเป็น step สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าปัญหาที่ผมติดก็คือว่า ผมไม่มีค่าแก๊สนั่นเองนะครับ หรือว่าไม่มี Ethereum ในการโอนนะครับ อันนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะครับ เวลาเราจะทำธุรกรรมเนี่ย เราจะโอนออกหรือว่ารับเงินก็ตามนะครับ การโอนออกเนี่ยเราจะต้องมีค่าแก๊สหรือว่าเหรียญของ chain นั้นๆ เพื่อเอามาจ่ายค่าทำธุรกรรมมันเอง อย่างเช่นเมื่อกี้ ผมเลือก อ่า Bitkub Chain นะครับ แล้วก็ที่ผมเหลือเหรียญไว้เนี่ย ตอนแรกผมจะกรอก เก้าจุดเก้าเก้า ใช่ไหมครับ แล้วก็มันโอนไม่ได้ใช่ไหม ผมต้องเหลือไว้ เก้าจุดเก้าแปด คือผมกรอกไว้ เก้าจุดเก้าแปด แล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมจะเอาไปเป็นค่า gas fee นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ คือตอนนั้นผมผมใช้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมใช้เป็น Ethereum เนี่ย ซึ่งผมไม่เคยทำธุรกรรมผ่าน Ethereum เลย นะครับ ก็เลยไม่มี Ether สักเหรียญเลยนะครับ แล้วก็เวลาผมจะโอนเนี่ย ตอนนี้มันโอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มี Ether ในการเป็นค่าแก๊สนะครับ ผมเคยทำธุรกรรมแค่ใน บี เอส ซี นะครับ วิธีในการแก้ปัญหานะครับ ผมก็ต้องโอนเหรียญ Ethereum นะครับ ที่อื่นมานะครับ เอามาใส่ใน MetaMask ตัวนี้นะครับ แล้วค่อยโอน Bitkub ตัวนี้มาที่ Poloniex ได้นั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมต้องขอไปจริงๆนะครับ ผมไม่อยากจะโอนนะครับ เพราะว่าธุรกรรมเนี่ยมันมันค่อนข้างไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าผมโอนเข้ามาเนี่ยมันจะเสียค่า fee ค่อนข้างสูง ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมติดไว้แค่นี้ละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น guideline แล้วกันเนาะนะครับว่ามันทำยังไงต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาเหมือนผมนะครับ แล้วก็ธุรกรรมใหญ่พอสมควรนะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเพื่อนๆต้องไปทำการ ไปที่ Exchange ไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะโอน Ether มานะครับ แล้วก็คิดว่าค่าธรรมเนียมมันมันมันถูกสุดนะครับ โอนมาที่ตัวนี้เลยนะครับ copy wallet มานะครับ แล้วก็โอน Ethereum มาสักสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเอามาเป็นค่า gas fee นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อ Ethereum เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถมากดที่เหรียญ kub ได้ แล้วก็กดที่ send ได้เลย นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ copy address ตัวนี้ นะครับผมอ่ะ copy address ใน Poloniex เนี่ยนะฮะ มาวางที่ตรงนี้ นะครับ มาวางตรงนี้ นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ คือผมก็วางแล้ว แต่ว่ามันส่งไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีค่า gas fee นั่นเองนะครับ หรือว่าไม่มี Ethereum ในระบบนะครับ ก็เลยส่งไม่ได้ แล้วก็ถึงแม้จะ swap ครับเนี่ย มันก็ไม่มี pair หรือว่าไม่มีคู่ที่ให้ swap นะ เพราะว่ามันไม่มี kub กับ Ethereum นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ติดแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวของ Ethereum นะครับ มาเป็นค่าแก๊สเนี่ย สามารถโอนได้เลยนะครับ ก็กดที่ next แล้วก็กดที่ send นะครับ จากนั้นเนี่ยรอสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะโอนเหรียญ kub เนี่ย เข้ามาที่ Poloniex นะครับ แล้วก็มันก็จะโชว์ในนี้นะครับ ว่าเรามีกี่ kub นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สิ้นสุดทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับ ยังไงก็ ฝากทุกคนลองไปทำดูละกันนะครับ จริงๆเนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาไม่ได้บอกนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราลืมคิดไปนะ เพราะว่าในการโอนเนี่ยมันมีค่าแก๊สด้วยนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนละกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่าคลิปนี้ที่ผมมาสอนเนี่ยเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นวิธีในการสอนที่คิดว่าโอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ฝากกดติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ